ใส่กระเทียมลงไปนะจ๊ะกระเทียมทุบแล้ว ผักชีนะจ๊ะ แต่ว่าบ่มีรากผักชีก็ใส่เป็นอยู่นี่บ่มีเนาะจ้ะก็ใส่เป็นใบเป็นต้นเอาจ้ะใส่พริกไทยดำจ้ะประมาณนี้ เพราะว่าบ่มีแบบทุบนะจ๊ะบ่มีแบบเป็นเม็ดก็ใส่แบบเป็นผงจ้ะ ใส่ซีอิ๊วขาวเนาะจ้ะประมาณนี้จ้ะกะเอาจ้ะคันต้มไก่หลายก็ใส่หลายเนาะจ้ะใส่ประมาณนี้ซีอิ๊วขาวจ้ะ ทรายจ้ะก็สิใส่ประมาณส่ำกันกับ ใส่ซีอิ๊วขาวเนาะจ้ะหรือว่าคันมีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้จ้ะ เฮาปรุงไปก่อนเนาะจ้ะพอเวลาใกล้สิสุกที่ขาดบ่ได้ก็คือ น้ำปลาเนาะจ้ะ ใส่ส่ำกันเนาะจ้ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำจ้ะใส่พอแบบ เป็นสีเนาะจ้ะ แล้วก็ ซอสหอยนางรมเนาะจ้ะใส่พอให้นัวเนาะจ้ะ ผู้ใดบ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะ นี่จ้าหน้าตาไก่ต้มน้ำปลาพร้อมเสิร์ฟจ้า สีอาจสิบ่ได้เนาะจ้ะแต่ว่ารสชาติหั้งแซ่บจ้ะ
สวัสดีครับทุกคน มาพบ สาวอุดรหนุ่มอังกฤษ นะครับ วันนี้จะชิม ไก่ต้มน้ำปลา พลอยทำ ชิมกันมากินข้าว ไก่ ไม่แข็ง soft
นุ่ม
นุ่ม
หังอันหนุ่มอิงแลนด์ว่าอันคันนั่งผู้เดียวเว้าบ่ถูกแม่จ้าพลอยก็เลยมานั่งนำจ้ามาเด้อจ้าทุกคนคัน มากินอันไก่ต้มน้ำปลากับหนุ่มอิงแลนด์จ้า คัน เพิ่นเว้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษนำเด้อจ้า หัดไว้เนาะจ้า สิได้เก่งภาษาไทยจ้ะ
อร่อยนะ
แซ่บบ่ อร่อย
อร่อย
เค็มไหม
อืม ไม่เค็มนะครับ
ทำไมถึงชอบกิน
อืม
ขอชิมหน่อยนะ
ชิมได้นิดหน่อย
<laughs> แพงบ่ แซ่บจ้ะ ไก่นุ่มๆ ตุ๋นประมาณเกือบ 45 นาทีนะจ้ะ หรือว่าเฮาสิตุ๋นชั่วโมงหนึ่งก็ได้จ้ะ อันนี้พลอยบ่ค่อยมีเวลาจ้ะพลอยเฮ็ดก่อนไปเฮ็ดงานแหมจ้ะ ก็เลยบ่มีเวลาปานใดจ้ะช่วงเที่ยงก่อนไปเฮ็ดงาน
แต่ว่า ฝรั่งไม่กิน ชื่ออะไรนะ
ไม่กินอะไรปลาร้า
นี่
อ๋อไม่กินกระดูก
กระดูก
กินแต่เนื้อ
อืม อร่อย อร่อยที่สุด
อร่อย
ที่สุดในโลกนะครับ โอเคครับ
โอเคอะไร
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
พอแล้ว
จะขอตัวไปกินก่อนเด้อจ้า หนุ่มอิงแลนด์สิหัดปิดคลิปจ้ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ Have a good day. <laughs>
โอเค ไปแล้วจ้า คลิปนี้พ้อกันคลิปหน้านะจ้า
สวัสดีครับ